สวัสดีครับ มาดูหนูผมครับ คือผมมีเรื่องจะบอกครับ ปัญหาบางทีผมไอ้หนูในคอกหนึ่ง คือไม่รู้ว่าหนูมันตั้งท้องแล้ว แต่ผมรู้ว่านาน ผมก็ผมก็เลยแยกครับ ก็เลยแยก ตัวเมีย โดยที่ไม่รู้ว่าตั้งท้องแล้วครับ มาไว้ตัวผู้ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับ ผมก็สังเกตมาตลอด แต่ที่นี่พอมาใส่บ่อเสร็จ ก็ประมาณจักอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แหละครับ มันก็คลอดออกมาครับ ได้ประมาณวัน วันสองวันแหละครับ ที่นี่พฤติการของมัน มันจะกัดหางหนู ตัวที่ไม่ใช่พ่อที่ผสมมันที่แท้จริงครับ ครับ ไม่ใช่พ่อที่ผสมพันธุ์ที่แท้จริง มันจะกัด จนหางเป็นแผลบางทีหางด้วนไปเลยครับ อันนี้นี่เลยครับบ่อนี่ครับนี่ ไม่ใช่ตัวผู้ที่ผสมพันธุ์กับมัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันตั้งท้องแล้วครับเนี่ยผมผสมนะผมสังเกตเห็นหลาย <laughs> หลายตัวแล้วครับ ผมเพิ่งรู้ว่าหนูครับ หนูที่อยู่กับตัวผู้ในบ่ออื่นนะครับ โดยที่มันตั้งท้องแต่เองไม่รู้ครับ แล้วไปเอาไปผสมพันธุ์กับตัวผู้อีกตัวหนึ่ง มันจะกัดตัวผู้พ่อพันธุ์ที่ไม่ใช่พันธุ์ผสมของมันครับ ครับ จริงๆครับอันนี้ครับตัวนี้โดน โอ้พ่อพันธุ์ผมตัวนี้อย่างดีเลยโดนกัดครับผมเลยแยกใส่ใส่ถัง แยกใส่ถังไว้ เพราะว่าพื้นที่ผมตรงนี้ครับทำถาวรไม่ได้ครับ พื้นที่ถาวรผมยังทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของพี่สาว ก็อาศัยที่จะโยกย้ายครับง่ายๆ ใจผมก็อยากทำท่อมีท่อต่อกัน ท่อต่อกัน เป็นอย่างต่อกันอย่างสองท่อกับสองบ่อแล้วก็ต่อกันสี่บ่อต่อกันนี่ครับผมอยากทำ แต่ผมพยายามที่จะ หาครับ เก็บทุน ทำโรงหนูครับ ครับนี่แหละผมได้รู้เหตุผลของ ที่หนูแม่ที่ ที่ท้องแล้วอ่ะโดยที่เองไม่รู้แล้วมาผสมพันธุ์ใหม่กับตัวผู้ตัวอื่น นี่แหละครับ ทำไมมันถึงกัดตัวผู้ ครับเพราะว่าไม่ใช่ พ่อที่ผสมพันธุ์ด้วยกันจริงๆ ครับ เท่านี้แหละครับ